สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ป้ายามาเก็บหญ้า หญ้าที่เกี่ยวเอาไว้เนาะ ความแห้งของเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะ เก็บไปแล้วได้เวลาเก็บแล้วเนาะ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวต่อ เกี่ยวต่อไปทางไหนนู่นไปทางหลังตะกล้องนู่นแล้วก็เลาะไปเรื่อยเนาะ รอบนี้จะไม่ตากไว้กลางทุ่งนาเดี๋ยวจ้าจะเอากลับบ้านเพราะว่า เอ่อไม่มีเวลามาเก็บเนาะอันนี้ก็ติดงานปีใหม่เพิ่งจะว่างมาเก็บแล้วก็จะเกี่ยวต่อ อ่าเกี่ยวต่อแล้วก็สิใส่รถเข็นลากกลับไปตากบ้าน ประมาณนี้เนาะทุกคนตากประมาณนี้แหละเวลาเราจะกอง เราก็ต้องรดน้ำอีกเนาะส่วน หญ้าที่ติดไปเวลาเรากองเราดึงออกก็ได้เนาะ เวลาเรามามาเกี่ยวอย่างเงี้ยเอาเคี้ยวสางสางสางเอาก็ได้เนาะเพื่อให้เขาแตกออกจากตรงนี้ไม่ให้มันติดกันเวลากองมันจะได้กองง่ายเขาก็จะเป็นเส้นประมาณนี้อันนี้แห้งแล้วเนาะแห้งใช้ได้แล้ว เวลาเราเอาไปกองเขาก็ต้องรดน้ำอีกเนาะทีหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นการมาเก็บเกี่ยวเพิ่มแล้วก็เอาไปตากที่บ้านเนาะ โอ้ย อันผ่าก็ปิดปากดีจัง ไม่ได้เอาเชือกมาทุกคนก็จะใส่อย่างนี้แหละ แล้วก็จะหาเชือก เอ่อไม่ใช่เชือกปอ ความแห้งของเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ป้ายาใช้เวลาตากค่อนข้างหลายวันอยู่รอบนี้เพราะว่า ติดปีใหม่ไม่ได้มาสักที <laughs> อันนี้ก็แล้วเรียบร้อยถ้าว่ามียาเป็นแบบเนี้ยถ้าเราสางไม่ออกก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะ พอเวลาเราไปกองอ่ะเราก็ดึงออกทีหลังก็ได้เนาะ อืมอันไหนที่ไม่เอาแต่จริงๆแล้วเขาก็กองรวมกันได้เนี่ย เดี๋ยวเด้อป้ายา อ่ามันปิดตา อืมอ่ะเปิดออกก่อน บัดทีนี้เดี๋ยวเราจะไป เกี่ยวเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพอเวลาเกี่ยวอันสดแล้วเราจะเอาอันสดขึ้นรถก่อน วันนี้ได้รถใสมาพร้อมเนาะ เอาขึ้นรถใสเราก็จะเอากลับไปตากบ้านไปทางไหนตากล้องให้ไปเกี่ยวทางไหนก่อน นู่นตามเด้อ เด้อ วันนี้เราได้เกี่ยวมาสองอันเราจะช่วยกันเกี่ยวเนาะ เกี่ยวหลายเติบเลย จะมองเห็นไหมมันแดดน่ะ ไปทางไหนไปทางนู้นนะ ไปทางนู้นงามเด้ยาวเด้ เราก็จะเกี่ยวเราเก็บสดเลยทุกคนเพราะว่าเราจะไม่ตากไว้เนาะ มันอยู่มันอยู่ค่อนข้างไกลบ้าน อีกอย่าง ที่แถวนี้มันเป็นกลางทุ่งนาเนาะ เขาจะมีการ มาส่องหนูเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ บางทีก็ กลางคืนมาเกิดมีมีไฟอย่างงี้น่ะเสียดายเนาะเกี่ยวไว้เราก็เสียดายตัวละ เออเราก็ต้องเอาไปตากบ้านดีที่สุดเนาะ ใกล้บ้านเพราะว่าบ้าน อยู่ไกล แต่ว่า <laughs> เห็นหญ้าน่ะหญ้าพื้นน่ะหลายหลายเสียดายอยากเอางัวมาแต่มันไกล แล้วของเขาปลูกหลายด้วยเนาะตรงนี้ก็เป็นป่าอ้อยอีกหลังนู้นก็เป็นป่าข้าวโพดเขา ก็เลยเอามาค่อนข้างลำบาก มาเห็นหญ้าแล้วสะอ้อนหญ้า <laughs> เห็นแต่เฟืองแห้งให้กันเนาะแต่ว่าหญ้ากลางท้องนาพื้นนาทั้งนี้หลายโพดโพ นี่แหละอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะเกี่ยวเด้อวันนี้ เกี่ยวเสร็จเราก็จะเอากลับบ้านด้วยนะจ๊ะทุกคน ถ้าทุกคนไม่มีที่สางอ่ะให้ให้ใช้เคี้ยวที่เราเกี่ยวเนี่ยสางได้เนาะออกมั่งไม่ออกมั่งยาที่พ้นไปเวลาเขากองเขาค่อยไปดึงออกทีหลังเนาะหรือไม่ก็มันก็สามารถกองด้วยกันได้เนาะ เกี่ยวไปเลยจ้าทุกคน เคี่ยวก็ไม่ค่อยคมหรอกเอาเคี่ยวเก่าเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเราก็เกี่ยวไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ดีอีกต่างหากตอนนี้มาแบบนี้แหละเวลาเราสางเราจะได้สางง่าย อันไหนมันตายก็ลุดออกด้วยเนาะ เคี่ยวไม่ค่อยคมเราก็ไม่ต้องเกี่ยวหลาย ก็เอาทีละหน่อย เสียดายเห็น ทิ้งทุกปีทุกปีเพราะว่าอะไรไม่มีเวลา เอาก็ไล่ไปเนาะ ไล่ไปเอาไปจับเอาปลายเขาเนี่ย ที่เหลือเขาก็สลัดทิ้งโอ้ยาลบนี่ยาว ยาวมาก เราก็สลัดทิ้งเนาะเขาก็เอาอันที่ได้เฉยๆ ส่วนอันไหนที่เป็นแบบเป็นหญ้าน่ะไม่ต้องไปกังวลเนาะ ถึงเวลาเขากองเขาก็ดึงออกอีกที่หนึ่ง จับออกอยู่ดีแหละ เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ รอบนี้ยาวหยายาว ก็กระทบพุ่นนะยาว ยาวมาก เราก็เอาเศษเศษเศษอันนี้เขานี่แหละ ปกติไม่ได้ กำปลายขนาดนั้นหรอกไม่งั้นมันจะช้าเนาะมันจะได้น้อย โอ้ย โอ้ย มันติดถุงมือ ใส่ถุงมือผ่าก็ได้ทุกคนเนาะเพราะว่า มันก็ไม่ได้คมมากขนาดแบบ บาดมือจวดจวดแต่ ก็คมก็มีมั่งแหละแต่อย่าไปลูดเขาแค่นั้นแหละเวลาเขากำเกี่ยวเฉยๆก็ได้ เนี่ยเขาก็จะประมาณนี้อันนี้ยาว ความยาวยาวกว่ารอบที่แล้วที่มาเกี่ยวเนาะ ก็วางไว้เดี๋ยวเราจะเอาไปแบบสดๆเด้อๆวันนี้ไม่มีการเอาตากไว้อยู่นี่เนาะเพราะว่า กลัวไฟ <laughs> พูดง่ายๆโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้าเดี๋ยวขอตัวเกี่ยวตัวเนาะเดี๋ยวมันจะสายแดดจะร้อนเนาะ ก็เดี๋ยวเวลากองเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะจ้าเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าเดี๋ยวขอตัวไปเกี่ยวต่อด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไปแล้ว เดี๋ยวสายแดดร้อนทุกคน